จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ จัดกิจกรรมเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติค่ะ มอบรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น เก้า สาขาค่ะณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์นายสหวิทย์อภิชอภิชัยวิสรุตกุลค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานมอบโล่รางวัลให้เด็กและเยาวชนดีเด่นจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ที่ควรแก่การยกย่องเชิดชู เนื่องในวันเยาวชนแห่งชาตินะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมกับคณะกรรมการนะคะ การสรรหาและพิจารณาคัดเลือกเด็กและเยาวชนดีเด่นค่ะ จังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้า สาขา
ค่ะก็กิจกรรมนี้ก็จัดจำนวนทั้งสิ้นนะคะมีผู้ได้รับรางวัลเนี่ยสามสิบรายด้วยกันค่ะประกอบไปด้วยเก้าสาขาที่ว่าเนี่ยนะคะสาขาที่หนึ่งก็คือสาขาพัฒนาเยาวชนบำเพ็ญประโยชน์และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเยาวชนจำนวนทั้งสิ้นห้ารายสาขาศิลปะวัฒนธรรมจำนวนสี่รายสาขาศีลธรรมจรรยาธรรมและคุณธรรมสี่รายสาขาสื่อมวลชนเพื่อเด็กและเยาวชนที่ป้องกันปัญหาสังคมอีกสองรายค่ะสาขากีฬาและนันทนาการสี่รายสาขาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีอีกสี่รายนะคะสาขาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสองราย และสุดท้ายค่ะสาขานวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์สองรายนะคะแล้วก็มีอีกรายหนึ่งก็คือสาขาอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของการประกอบอาชีพอีกจำนวนสามรายด้วยกันนะคะเยาวชนที่ทำคุณงามความดีแล้วก็หน่วยงานที่สร้างคุณงามความดีในการดูแลเยาวชนนะคะให้เขาเนี่ยได้คิดดีทำดีแล้วก็ดำเนินไปในแนวทางที่ดีนะคะก็มีอยู่หลายหน่วยงานด้วยกันนะคะ
ค่ะ